เดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูตู้สวรรค์ตู้เพลิงไฟสวรรค์นะได้เป็น SP ฮอตซี่ ตัวนี้มี300เหรียญหนึ่งรอบเนี่ยเราจะใช้100เหรียญเลยนะหนึ่งรอบ10ครั้งนะเดี๋ยวลองกดดู มันมีตัวอื่นตัวอื่นก็ออกอยู่นะ เผื่อเราได้ตัวอื่น <laughs> ขอได้ตัวนี้เพิ่มก็ได้ ตัวนี้ก็ได้อยากปั้นตัวนี้เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้อ่ะมันจะเพิ่มโอกาสตัวหน้าตู้จะเพิ่มโอกาสนะ SP ทอสซี่เนี่ย เพิ่มโอกาสในการออก กว่าตัวปกตินั่นเองมาเริ่มกัน 1 2ขอดวงดีๆบ้างเถอะหลายตู้แล้วเนี่ยเกลือมากเลย2 3เอ้ยแต่มัน เอ้ยมันแบบอนิเมะที่เป็นเอฟเฟกต์อันนี้มันเอ้ยเท่อยู่นะมีสีทองปะเนี่ย ขึ้นม่วงอ่ะทองไม่มีโอ้โห ดำน้ำมาเลย ทองไม่มีเลยอ่ะขึ้นม่วง3ตัว โอ้ย อ่ะรอบ2 1 2 3นี่อย่างเท่ ตอนกด สุ่ม ทองไม่ออกอ่ะ มันน่าจะออกการันตีแหละมันไม่ได้ออกง่ายๆหรอกพวกนี้อ่ะเพราะว่า เนี่ยมันต้องให้ครบเนี่ย ครบมันออกแน่นอน60ครั้งอ่ะ เราต้องไปหาแบบผ่านด่านแล้วก็ได้แบบพวกเศษนี่มา ไม่ต้องลุ้นหรอกแล้วเนี่ย ไม่ต้องได้ลุ้นละอุ้ยเหมือนทองเลยเฮ้ย เฮ้ยออกเฉย ออกรอบสุดท้ายเฉยเลย โอ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยออกเฉยเลย กำลังบ่นๆอยู่นะแต่ต้องหาตัวซ้ำอีกนะลำบากหาตัวซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวไปรอรอบการันตีแล้วกันน่าจะออกอยู่มั้งตัวซ้ำมันเป็นลด damage น่าจะลด damage พวกฝั่งตรงข้ามปะเป็นหมู่หรือเป็นอะไรไม่รู้อะ แล้วโลป้องกันเดี๋ยวต้องไปอ่าน skill อีกทีหนึ่งนะ ไม่แน่ใจจะปั้นไหมนะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ตัวซ้ำก็คงไม่ปั้นอะ เดี๋ยวไปดู skill อีกทีละกัน skill SP ทอสซี่ skill 1จะเป็นต้านทาน damage บางส่วนให้แก่เพื่อนในทีมแถวหน้าทำให้การลด damage ของเป้าหมายเพิ่มขึ้น 30% ต่อเนื่อง 2 รอบ แล้วก็ skill 2จะเป็น HP 15% ป้องกัน 10% ต้านทานคีอีก 10 ulti มันคือเพิ่มโล่ป้องกันให้กับตัวเองดูดซับ damage โจมตี 363% และสุ่มกระตุ้นเสียงสะท้อนแก่ 3 ศัตรูเป้าหมาย สร้าง damage โจมตี 210 แต่ยิ่งเราอัพถึงเลเวล 3 มันก็จะบวกเรื่องของการโจมตีเรื่องของแบบ status อันนี้มันเพิ่มนะ สุดท้าย passive ของมันก็คือพลังงานรอบล้อมร่างของทอสซี่ เมื่อทุกรอบสิ้นสุดลงฟื้นฟูเลือดที่เสียหาย 6% เหรอ นี่เป็นน่าจะฟื้นฟูแค่ตัวมันใช่ปะ skill passive มันอะลด damage โลป้องกันนะ แต่ถ้าได้ตัวซ้ำมาก็น่าจะปั้นอยู่ แต่ถ้าไม่ได้ก็นั่นแหละ ปล่อยไปนะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะได้ตัวซ้ำไหมนั่นเองเนาะ